แอปพลิเคชัน Great Wall Motor Smart Service นี่รูปร่างหน้าตาของตัวแอปพลิเคชัน สามารถที่จะแจ้งเตือนถึงระยะเวลาในการเช็คตามระยะทางเนี่ยไปที่ตัวแอปพลิเคชันเลย กดจองคิวเข้ารับการบริการดูขั้นตอนนะครับ มันอัปเดตว่าตอนนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างจะอัปเดตผ่านทางตัวแอปพลิเคชัน หากจะพูดถึงปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อรถยนต์สักหนึ่งคัน นอกเหนือไปจากราคาจำหน่ายและฟีเจอร์ที่ได้จากตัวรถแล้วนะครับ ในเรื่องของการบริการหลังการขายก็ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญในการตัดสินใจซื้อเช่นเดียวกันครับ ซึ่งวันนี้ทาง Great Wall Motor เองเขาได้ออกรูปแบบการบริการหลังการขายรูปแบบใหม่ที่มีชื่อว่า Great Wall Motor Smart Service ซึ่งมันจะดีอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันครับไป สำหรับการบริการนะครับของ Great Wall Motor Smart Service เนี่ยก็เป็นการนำเอารูปแบบออนไลน์เนี่ยเข้ามาช่วยจัดการ และก็ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าของ Great Wall Motor ทุกคันทุกท่านนะครับ เพียงคุณดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน Great Wall Motor Smart Service เนี่ยใส่ลงไปในสมาร์ทโฟนนี่ผมโหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่รูปร่างหน้าตาของตัวแอปพลิเคชัน Great Wall Motor Smart Service ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เพียงคุณโหลดมาปั๊บคุณก็ทำการลงทะเบียนนะครับ แจ้งชื่อนะครับ เชื่อมต่อกับตัวรถกรอกข้อมูลตัวรถให้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้ข้อมูลทั้งตัวรถแล้วก็ตัวคุณเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในระบบของ Great Wall Motor เขาหลังจากที่ตัวรถของคุณถึงระยะเวลาในการเช็คกำหนด ตามระยะทางเนี่ยตัวแอปพลิเคชันก็จะมีการแจ้งเตือนnotification นะครับไปที่ตัวแอปพลิเคชันเลย และคุณก็สามารถที่จะกดจองคิวเข้ารับการบริการได้ที่ตัวแอปพลิเคชันนี้เลย คือคุณไม่ต้องโทรมาจองให้วุ่นวาย ไม่ต้อง walk in ไม่ต้องขับเข้ามาดูว่าศูนย์บริการมันว่างหรือเปล่า พร้อม รับบริการหรือเปล่า คุณจองคิวจากตัวแอปพลิเคชัน Great Wall Motor Smart Service ตรงนี้ได้เลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอในเรื่องของความอัจฉริยะของ การบริการ Great Wall Motor Smart Service เนี่ย คุณขับรถเข้ามาที่ศูนย์บริการที่คุณทำการจองคิวเอาไว้ในแอปพลิเคชัน เมื่อคุณเข้ามาแล้วเนี่ยตัวกล้อง CCTV ที่ด้านหน้าศูนย์บริการเนี่ยจะจับภาพทะเบียนรถของคุณนะครับ แล้วก็จะแจ้งเตือนไปที่ตัวฐานข้อมูลด้านบนเลยนะครับ ก็จะรู้ได้ทันทีว่ารถHaval H6 คันนี้เข้ามารับบริการที่ระยะกี่โล ทะเบียนอะไรต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ระยะกำหนดนี้มีอะไรที่ต้องเปลี่ยนบ้าง คุณ ขับเข้ามาที่ช่องจอดและตัวบอร์ดตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวทันที และเมื่อเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยน้องๆ SA นะครับฝ่าย Service Assistant เนี่ยก็จะนำ iPad เครื่องใหญ่ๆเลยเข้ามาเปิดข้อมูลให้คุณดูทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวคุณและก็รถของคุณว่าเฮ้ยคุณพี่คะวันนี้เข้ามารับบริการ 10,000 โลนะคะจะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องและเดี๋ยวเราจะเป่ากรองอากาศอะไรก็แล้วแต่เขาจะแจ้งมาทั้งหมดนะครับ คุณก็แค่ทิ้งรถเอาไว้เดี๋ยวทาง SA เนี่ยเขาก็จะเอาเข้าไป บริการนะครับเปลี่ยนตามกำหนดให้คุณนะครับคุณก็มีหน้าที่แค่ไปนั่งรอแต่ว่าในตัวของ Great Wall Motor Smart Service มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการจองการเข้ารับบริการเท่านั้นในเรื่องของการตรวจเช็คการบริการก็สามารถทำได้ทำอย่างไรดูตรงไหนไปครับ เมื่อคุณเข้ารับบริการแล้วSA เอารถเข้าไปที่ศูนย์ซ่อมแล้วนะครับขั้นตอนการตรวจสอบอย่างที่บอกไปทำได้อย่างไรนะครับคุณสามารถดูขั้นตอนนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน Great Wall Motor Smart Service ที่สมาร์ทโฟนของคุณได้คุณเปิดแอปเข้าไปนะครับแล้วคุณก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้รถของคุณเนี่ยอยู่ในกระบวนการ อะไรแล้วอย่างเช่นมันอัปเดตว่าตอนนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างจะอัปเดตผ่านทางตัวแอปพลิเคชันบนนี้นะครับคุณก็สามารถตรวจเช็คได้เลยว่าตอนนี้รถของคุณอยู่ในขั้นตอนไหนนะครับเท่านั้นยังไม่พอในเรื่องของห้องพักรับรองลูกค้านะครับที่ศูนย์ Great Wall Motor ทุกสาขาเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของกล้อง CCTV นะครับติดตั้งเอาไว้ที่ช่องซ่อมแต่ละช่องซ่อมเลยคุณก็สามารถดูได้ที่กล้องตัวนี้นะว่าช่างเนี่ยเขาทำอะไรกับรถของคุณอยู่นะครับทำอะไรไปแล้วบ้างคุณสามารถตรวจสอบได้ตรงนี้เลยซึ่งมันนอกเหนือจากจะเพิ่มความมั่นใจแล้วนะครับให้กับผู้บริโภคมันก็เป็นความโปร่งใสด้วยว่ามีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจริงๆนะตอนนี้เปลี่ยนไส้กรองไปแล้วนะตอนนี้มีการเป่าในเรื่องของกรองอากาศให้เรียบร้อยแล้วคุณสามารถดูออนไลน์ที่ห้องรับรองลูกค้าได้แล้วก็เช็คสถานะนะครับความเคลื่อนไหวของรถของคุณผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วยนะนี่มันก็ช่วยเพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็ความโปร่งใสนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ว่ารถของคุณเนี่ยได้รับการบริการที่มีมาตรฐานและก็มีประสิทธิภาพไม่โดนหลอกแน่นอนนั่นเองครับและเมื่อรถของคุณนะครับเข้ารับบริการเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ดูอัปเดตผ่านตัวแอปพลิเคชันหลังจากที่ดูจากกล้อง CCTV นะครับก็จะถึงขั้นตอนที่จัดส่งมอบรถของคุณนะรับบริการเสร็จก็มาพื้นที่ส่งมอบรถซึ่งข้อดีของระบบ Great Wall Motor Smart Service เนี่ยก็คือในเรื่องของ Book Service หรือว่าการเข้าเช็คระยะ ต่างๆของคุณเนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะถูก Booking นะครับถูกบันทึกเอาไว้ในตัวของแอปพลิเคชัน Great Wall Motor Smart Service ทั้งหมดเลย จากแต่ก่อนเราต้องเอาสมุดคู่มือรถเนี่ยมาให้แบบช่างเขียนให้ปั๊มว่าเข้ารับบริการระยะนี้ระยะนี้ระยะนี้ แต่ตอนนี้นะครับทุกอย่างทำผ่านแอปพลิเคชันทั้งหมดนะมีแจ้งเตือนนะครับ มีข้อมูลของตัวรถนะครับ มีระยะการเข้ารับบริการทุกระยะ ซึ่งข้อดีของมันก็คือคุณสามารถเปิดขึ้นมาดูได้ว่า ครั้งที่แล้วเราทำอะไรไปแล้วบ้าง ระยะกี่กิโลที่เราเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ระยะต่อไปจะถึงกำหนดเมื่อไหร่สามารถเช็คได้ทั้งหมด และที่สำคัญในเรื่องของราคาขายต่อจุดนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะ หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ ในเมื่อคุณมี Book Service อยู่ในมืออยู่ในแอปพลิเคชัน เวลาคุณขายรถต่อไป หรือว่ามีคนซื้อรถของคุณไป เขาก็จะเห็นได้ว่า ตัวรถของคุณเนี่ยผ่านระยะมากี่กิโลแล้วเข้าศูนย์บริการถูกต้องครบถ้วนตามกำหนดระยะหรือเปล่านะครับ ทุกอย่างมันเป็นออนไลน์อยู่ในฐานข้อมูลโกหกกันไม่ได้นะครับ ไม่ใช่แบบคุณไปซื้อรถ Great Wall Motor มือ 2 มาโหวิ่งไปแล้ว 300,000 โล แต่มากรอไมล์เหลือ 20,000 โล อันนี้สามารถเช็คได้จากตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะ คุณก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าเขาเข้าศูนย์มากี่ระยะแล้ว ขับมาเท่าไหร่ข้อมูลทั้งหมดอยู่ในตัวรถ แล้วก็ราคาขายต่อผมมั่นใจเลยว่ารถยนต์ของ Great Wall Motor ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ ราคาจะดีขึ้นไม่ตกอย่างแน่นอน ซึ่งนี่ก็คือรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดของการบริการรูปแบบใหม่นะครับ กับ Great Wall Motor Smart Service ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีความมั่นใจให้กับลูกค้าชาว Great Wall Motor ได้เป็นอย่างดีนะ คุณเข้ามารับการบริการที่รวดเร็วนะครับ สะดวกสบายทุกอย่างอัปเดตผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมด คุณสามารถเช็คสถานะได้ มอบความสะดวกสบายในการเข้ารับบริการตั้งแต่เริ่มต้นยันจบกระบวนการเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาขายต่อก็ดี หรือว่าความมั่นใจก็ดี หรือว่าการตรวจเช็คระยะด้วยตัวเองก็ดีเนี่ยสามารถทำได้ผ่านทางตัวแอปพลิเคชัน Great Wall Motor Smart Service ตัวนี้ได้เลยนะ ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ๆ ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับหลาย ๆ คนที่เป็นกังวลในเรื่องของการบริการหลังการขาย เพราะว่า Great Wall Motor เองก็ต้องยอมรับจริง ๆ ว่าเป็นแบรนด์ใหม่ เป็นค่ายใหม่ที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทย หลายคนอาจจะยังไม่มั่นใจในเรื่องของการบริการนะครับ วันนี้เราก็เลยมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ทราบไปพร้อมกันนะว่าเขามีบริการรูปแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับการบริการนะครับ Great Wall Motor Smart Service ณเวลานี้นะทาง Great Wall เนี่ยกำลังนำร่องนะครับกำลังที่จะเปิดตัวแล้วก็พัฒนาไปสู่ ศูนย์บริการ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ทุกสาขาทั่วประเทศ แต่ตอนนี้นะครับมีใช้บริการแล้ว 4 สาขาในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะครับ อย่างสาขานี้นะครับก็จะเป็นสาขา เกรท วอลล์ มอเตอร์ V Ultimate Car บางบัวทองที่บางบัวทองเพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ เกรท วอลล์ ในละแวกนี้สามารถโหลดแอป แล้วก็จองคิว อย่างที่ผมทำให้ดูก่อนหน้าเข้ามารับบริการได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสาขารามคำแหงนะครับ สาขาพระราม 2 แล้วก็สาขาธัญบุรีที่ตอนนี้ระบบ เกรท วอลล์ มอเตอร์ Smart Service พร้อมใช้งานแล้ว นะครับ แล้วก็ภายในปีนี้เชื่อว่า เกรท วอลล์ มอเตอร์ จะกระจายไปทุกสาขาทั่วประเทศก็เรียกได้ว่าเป็นระบบที่ดีมากๆนะครับ สุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วยเราจะได้นำข้อมูลดีๆข่าวสารมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบไปพร้อมๆกันหรือว่าถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบเข้ามาอ่านเองทุกคอมเมนต์เดี๋ยวเอาข้อมูลดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมมอนสเตอร์ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ